ค่ะอยู่กับทิพวรีราชินีพระจันทร์ค่ะมาดูดวงประจำสัปดาห์กันนะคะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนค่ะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะคลิปนี้นะคะเป็นของชาวราศีมังกรค่ะคือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ภาพไพ่ใบแรกเป็นเจ็ดถ้วยนะคะเจ็ดถ้วยนี่ก็คือเอ่อเรื่องของวิมานในอากาศเราจะเห็นว่าภาพถ้วย มากมายเลยนะคะกอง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 อยู่บนก้อนเมฆนะคะแล้วในแต่ละถ้วยนะคะก็จะมีรูปร่างเป็นแบบต่างๆกันนะคะอันนี้คือตัวตนของเจ้าชะตาในช่วงรอบสัปดาห์นี้นะคะของชาวราศีมังกรปกติแล้วชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยฟุ้งซ่านไม่ไม่ค่อยเพ้อฝันอยู่กับความจริงเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็มีความเครียดเก็บกดซีเรียสนะแล้วก็ รับผิดชอบสิ่งต่างๆได้ดีออกจะเจ้าทุกข์หน่อยๆด้วยเพราะว่าเขา เก็บกดและรับผิดชอบนะคะเก็บความลับได้ดีด้วยนะคะทีนี้ ชาวมังกรเองเนี่ยพอมารอบสัปดาห์นี้กลับมาได้เจ็ดถ้วยซึ่งมันหมายถึงเรื่องของความฟุ้งซ่านกังวลใจ แล้วก็ไม่ลงมือ เลือกที่จะไม่ทำอะไรสักอย่างนะคะ นี่กำลังแสดงว่ามีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่ถูกบีบถูกบังคับให้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่พอใจเพราะรอบข้างนะคะ การที่ขนาบทั้งซ้ายขวาไปด้วยดาบนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กถือดาบ นะคะหรือหนึ่งดาบ นะคะก็ทั้งสองใบที่ขนาบอยู่กับไพ่ตัวตนของเขาเนี่ยกลายเป็นดาบหมดเลยดาบมันก็คืออุปสรรคนั่นเองนะจะเลือกทางไหนจะคิดอะไรก็ล้วนแล้วแต่เป็นอุปสรรคนะคะความคิด ที่ยังไม่ได้ลงมือทำให้มันเป็นรูปธรรม เรามักจะเรียกภาพไพ่ใบนี้ว่าวิมานในอากาศนะคะการสร้างวิมานในอากาศหรือก็คือเอ่อเรื่องที่ จินตนาการนะคะคิดแต่ทำไม่สำเร็จ keyword คือจินตนาการแน่นอนว่าเราก็จะได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้แหละการงานนะคะที่ถูกโฉลกกับชาวมังกรในช่วงรอบสัปดาห์นี้ก็คืองานที่ใช้ความคิดงานที่ใช้ไอเดียสร้างสรรค์ใช้จินตนาการนะคะแล้วก็ เป็นงานประเภทดีไซน์นะคะเป็นงานประเภทออกแบบดีไซน์อะไรเงี้ยทำได้รุ่งทำได้ดีนะในรอบสัปดาห์นี้แต่ทำได้ดีแล้วสำเร็จไหมเอ้ยดูดีนะเพราะว่าในปลายท้ายที่สุดได้หนึ่งเหรียญมานะคะหนึ่งเหรียญนั่นก็หมายถึงมันก็อาจจะ สมองยังไม่ค่อยบรรเจิดในในรอบสัปดาห์นี้นะ แต่ปลายทางแล้วมันได้ตังค์ล่ะ มันก็ทำแบบต้องทำเอาพอที่ว่าให้ตัวเองรอดไปก่อน เอ่อ สำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับไอเดียโดยตรงนะคะ เราทำอ้อมๆได้นะคะ ในเรื่องการงานทำอ้อมๆก็หมายถึงว่า ใส่ไอเดียลงไป ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป แพ็กเกจรูปแบบอะไรแบบให้สวยอ่ะ ใส่ในเรื่องของศิลปะและดีไซน์ลงไปในงานของเรานะคะ หรืออย่างน้อยๆบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ทำออกมาเป็นชิ้นงาน ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย อย่างน้อยๆการ present อะไรก็ตามนะคะ ทำให้มันดูแบบ อ่า ทำให้มันดูวาดฝันหน่อยอ่ะ ทำให้มันดูแบบ เอ่อ มีดูแล้วมีจินตนาการบรรเจิดนะคะ ทำให้ทำให้สวยงาม ใส่ศิลปะนะ มีการออกแบบร่วมด้วยสักนิดหนึ่งนะ มันก็จะดีนะ จะทำให้ อ่า งานของคุณแบบ เป็นไปได้อย่างดีนะ ถูกโฉลกขึ้นเขาเรียกวิธีการเสริมดวงเนี่ย ด้วย ด้วยการทำงานนี่แหละนะคะ ทำให้มันสอดคล้องกันกับพลังงานในไพ่เนาะ จัด อ่า ระบบระเบียบอะไรให้มันเป็นหมวดหมู่ เวลาที่เจ็ดถ้วยมาขึ้นใกล้ๆกันกับ อ่า ภาพสี่ถ้วยเนี่ยนะคะ สี่ถ้วยอยู่ข้างบนนะ ถ้วยนี่ก็เป็นตัวแทนของธาตุน้ำ เราจะรู้อยู่แล้วว่าธาตุน้ำเนี่ยมันไม่นิ่ง มันไม่มั่นคง มันแปรปรวน เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่ว่า อะไรได้มาก็ไม่ได้ดั่งใจ จับต้องไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันสักที วุ่นวายในหัวสมองเห็นไหม ก้าวไม้เท้านะคะ ก้าวไม้เท้ามันอยู่ในตำแหน่งตัวช่วยของปัญหาด้วยนะ ก้าวไม้เท้าเนี่ย ไอ้ก้าวไม้เท้าหมายความว่า งานยุ่งหนักเหน็ดเหนื่อยภาระมากจนแทบจะถอดใจแทบจะแบบลาออกกันไปสักข้างนึงเลยอะไรแบบนี้นะคะ แทบจะเลิกทำงานเลยแต่หยุดไม่ได้ เออชาลีออตหมายถึงว่า ใจอ่ะมันสู้ แต่สภาพของอ่าการทำงานเครื่องไม้เครื่องมือระบบงานเองก็ดีมันไม่ได้เอื้ออำนวยให้มันแบบผลักดันไปให้เดินต่อเลย มันเหมือนกับเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ดีไม่เอื้ออำนวยให้งานเรารุดหน้าเจริญรุดหน้าไปได้นะคะ แล้วตอนนี้ทำงานหนักเกินกำลังด้วย ทำแบบโอ้ทำ เลิกงานแล้วตัวเองก็ไม่เลิกเนอะเอ่อ เวลาก้าวไม้เท้าขึ้นเนี่ยจะไม่ค่อยแคร์ถึงเวลาเลิกงาน นะ ทำงานทำแบบ ดันไปให้เสร็จ ทำไปให้เสร็จด้วยความเป็นคนที่รับผิดชอบอยู่แล้วอ่ะ ชาวราศีมังกรใช่ไหมคะ ทำงานเกินเวลานะ ทำงานไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน ยุ่งกับงานจนเวียนหัวจนแบบ จนรู้สึกว่าเรา อยากที่จะออกมาตั้งหลัก แล้วงานที่เรายุ่งชุลมุนอยู่นั้นน่ะ ด้านหยุดชะงัก ด้วยสภาพแวดล้อมมันขึ้นมาในตำแหน่งของสภาพแวดล้อม แล้วก็ขึ้นมาในตำแหน่งตัวช่วยของปัญหาด้วยนะ เพราะฉะนั้นโดยฝีไม้ลายมือของคุณแล้วมันไม่มีปัญหาหรอก มันอาจจะ อ่ายิ่งยิ่งคุณลุยงานไปยิ่งยุ่งเหยิงทำตัวให้ยุ่งไปมันก็เท่านั้นอ่ะมันก็มันก็แก้ไขสถานการณ์อะไรไม่ได้อย่าใจร้อนอย่ารีบผลักดันอะไรไปมากนะเออมันมีเกณฑ์ด้วยนะว่าคุณจะ ขยายงานนะคะด้านล่างบอกว่าที่เป็นฐานส่งเสริมดวงชะตา ต้องมีงานประจำงานหนึ่งแล้วก็ไปหยิบจับอีกงานหนึ่งนะที่มันเป็นงานอดิเรกขึ้นมาหรือเป็นงานธุรกิจเล็กๆอะไรเป็นของตัวเองเป็นของส่วนตัวของตัวเองนะคะแล้วถึงจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จให้งานเสริมมันมาประคองรายได้นะคะไปอีกทางหนึ่งนะจึงจะดีเพียงแต่ว่าไอ้ช่วงเนี้ยงานที่งานที่สองอ่ะงานอดิเรกของเราที่จะเริ่มต้นน่ะงานเราจะเห็นภาพไพ่สองไม้เท้าว่าไม้เท้าหนึ่งมันปักหลักอยู่ได้อย่างมั่นคงแล้วหมายถึงงานประจำที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้แหละฝีไม้ลายมือของคุณดีแล้วแต่งานที่สองที่กำลังเอื้อมไปจับ ไม้เท้าอ่ะ มันยังไม่มั่นคงมันยังต้องประคองมันยังต้องเซตมันยังต้องทำแต่มันได้ขยับขยายอย่างแน่นอนใช้โลกโซเชียลให้เป็นประโยชน์จะเห็นว่าเขาถือลูกโลกไว้ในมือนะคะตรงนี้เนี่ยก็หมายถึงการติดต่อสื่อสารทางไกลเนี่ยเขาทอดสายตาไปที่ทะเลที่กว้างเบื้องหน้านะคะนั่นหมายถึงการ มองการไกลนะคะการมีนิสัยใฝ่รู้มุ่งมั่นตั้งใจนะแล้วก็ จะได้ลงทุนเกี่ยวกับกิจการใหม่ๆนี่ก็เป็นไปได้การขยับขยายงานนะแล้วผลมันจะออกมาดีนะคะมันชุลมุนช่วงนี้แหละเพราะว่ามันมันเริ่มต้นมันเริ่มต้นมันยังไม่แข็งแรงแต่ให้คุณทำในวันที่คุณมีรายได้หลักรอเอาไว้อยู่แล้วนะสำหรับคนที่หางานอยู่นะคะก็ ช่วงนี้เลือกมากและยังไม่เลือกอะไรที่ลงตัวยังสองจิตสองใจจะเอาอันนั้นดีหรือจะเอาอันนี้ดีบริษัท A ติดต่อเข้ามาเสร็จแล้วก็มามีบริษัท B ฉันจะไปไหนนอกจากคิดว่าฉันจะไปไหนแล้วเนี่ยคิดด้วยว่าเขาจะเลือกฉันหรือเปล่านะคะ ยังมีอารมณ์ที่แบบสวยเลือกได้ <laughs> หล่อเลือกมากเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ไม่เป็นไรแล้วถ้าดูอายุด้วยดูช่วงอายุถ้าอยู่ในช่วงอายุแล้วก็กำลังเงินนะถ้า พอจะอยู่ในจังหวะที่ตัวเองเลือกได้ก็เลือกนะคะก็เลือกไปก่อนเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองเพราะว่าสุดท้ายได้หนึ่งเหรียญมาคุณจะได้สิ่งที่เหมาะสมล้ำค่าคู่ควรกับชีวิตคุณเลยอ่าเพราะเพราะการเลือกสรรเพราะการคัดสรรที่ดีเนี่ยแหละถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็พร้อมด้วยพร้อมที่จะลุยงานนะพร้อมที่จะลุยแบบเขาเรียกลุยแบบลูกทุ่งอ่ะดื้อดึงอึด แบบทะลุทะลวงไปมุมานะไปอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆแล้วก็ก็ดีตรงที่มันมีแรงขยันดีนะเพียงแต่ว่ามันไม่ดีตรงที่อ่าดูจะดูจะพร้อมที่จะ ดื้อหรือขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาได้ทุกเมื่อนะคะ ดูไม่พอใจผู้หลักผู้ใหญ่เอาซะเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ โอเค ก็ ชาวราศีมังกรค่ะ เรื่องที่จะเตือนก็คือรถค่ะ เรื่องรถอาจจะมีค่าใช้จ่ายรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ ก็ให้ระวังเอาไว้ระมัดระวังเตรียมเงินไว้ ใครที่จะซื้อรถใหม่จะออกรถใหม่อยู่แล้ว อ้าวก็ก็ถือว่าก็เข้าเกณฑ์น่ะ ก็จะเสียไปกับเรื่องรถแล้วกันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ได้มีแปลนไว้ระวังจะเสียตังค์ไปเพราะรถนะคะ หมดแล้ว เออ ยังไม่หมดเรื่องความรัก ได้หนึ่งดาบมาในตำแหน่งของคู่รัก คนรัก เมื่อกี้นี้อ้นบอกว่า เป็นช่วงหล่อเลือกได้สวยเลือกมากนะคะ แฟนเก่าจะกลับมารีเทิร์น อ่า พร้อมๆกันนั้นก็ยังมีความหวังใหม่ๆอยู่ในอนาคตนะคะ มีคนที่เราหมายตาเอาไว้ แล้วก็ส่งสัญญาณดีๆ ยื่นมิตรภาพดีๆมา แต่อ้นว่าก็มองดูว่าได้เป็นแค่เพื่อนเท่านั้นแหละ ไม่ได้ ไม่ได้ไปไกลอะไรขนาดนั้น มีตัวเลือก เออ คนโสดในช่วงนี้มีตัวเลือกแล้วก็ไม่เลือกอะไร ไม่อยากจะเลือกอะไร หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ เลือกไม่ได้ถนอมน้ำใจเขาไปซะหมด อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณผูกปมผูกเงื่อนไขของความรักไว้ยังไงที่ผ่านๆมาเนาะ ถ้า ถ้าเขาเข้ามาแล้วคุณมีกำแพง คุณชัดว่าเราเป็นแค่เพื่อนไปก่อนดูๆกันคบๆกัน อ่ะ อันนี้ง่ายหน่อยมีตัวเลือกเข้ามา แต่ถ้าไอ้ที่ผ่านมาให้ความหวังเขาไปหมดทุกคน ไอ้คราวนี้นะบทจะเลือกนี่เริ่มงงแล้ว เริ่มสับสนแล้ว เลือกใครข้างใดข้างหนึ่ง พอจะทิ้งไปก็เกิดปัญหาขึ้นทันทีเลยแหละนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ไม่ได้ดูแล้วเนาะ ไป ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องการงาน แล้วก็เรื่องเด็กๆค่ะ เรื่องเด็ก ลูกน้องหรือบริวารหรือลูกเราเองเนี่ย ก็ดูค่อนข้างจะดื้อสักนิดนึง แต่ดื้อก็ดื้อในลักษณะที่ว่าเรียกมาคุยได้ อ่า เรียกมาปรับทัศนคติหรือความสัมพันธ์กันยังได้อยู่ยังไม่ยากเกินไปนักนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมังกร เออ ถ้าชื่นชอบถูกใจยังไงอ้นฝากไว้ด้วยนะคะกับ Channel ตำหนักดวงค่ะ แล้วก็มีเพจค่ะ ชื่อทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ ส่วน ใน ไลน์ นะคะ ก็จะรับลูกค้าดูดวงนะคะ ใครที่พร้อมที่จะมาดูดวงกับอ้นนะคะ ก็จะมีค่าบูชาครูกันเล็กน้อยนะคะ สอบถามกันมาได้นะคะ ที่ ไลน์ นะคะ ไอ ดี Emmy Beauty นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาชาวราศีมังกรไปก่อนก็ขอให้ทุกๆท่านทุกๆคนโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ